จากเอลฟ์ผู้เป็นที่รักของประชาชน และเป็นเหมือนพี่น้องของราชาแห่งอาณาจักรทองคำสู่การผกผันเป็นจอมเวทคลั่งเจ้าแห่งดันเจี้ยนผู้ฆ่าชีวิตผู้คนมากมาย Ani-Talk ในวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของเอลฟ์ผู้น่าสงสารจากเรื่องสูตรลับตำรับดันเจี้ยนครับ อะไรคือเหตุผลที่ทำให้เอลฟ์ตนนี้กลายเป็นจอมเวทคลั่ง ถ้าพร้อมแล้วเชิญมารับฟังไปพร้อมๆกันครับ เอลฟ์ที่เรากำลังจะกล่าวถึงในคลิปนี้นะครับมีชื่อว่าธิสเซิล ธิสเซิลเป็นชายเผ่าเอลฟ์ย้ำนะครับว่าเป็นชาย แรกเริ่มเดิมทีธิสเซิลถูกราชาของอาณาจักรทองคำรับเข้ามาทำงานในวังหลวง ในฐานะมายากร ถ้าอ้างอิงจากราชบัณฑิตยสถานนะครับ มายากรมีความหมายคือคนเล่นกลหรือคนแสดงกลนั่นเอง ก็คงคล้ายๆกับนักแสดงประจำวังหลวงอะไรทำนองนั้นนะครับ ดังนั้นจึงไม่ต้องแปลกใจไปนะครับ หากว่าไปเจอภาพของธิสเซิลอยู่ในชุดของตัวตลกหรือนักแสดงตามปกมังงะหรือว่าในเว็บไซต์ต่างๆ ย้อนกลับไปอีกสักนิดนะครับ แรกเริ่มเดิมทีธิสเซิลน่ะเป็นเอลฟ์ที่ไม่มีชื่อ เขาถูกราชาของอาณาจักรทองคำรับมาเลี้ยงตั้งแต่เด็กๆ ด้วยเหตุผลว่าเขาต้องการแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเขามีอำนาจมากพอที่จะเอาเผ่าอายุยืนอย่างเอลฟ์เข้ามาเป็นบริวาร แต่อยู่ไปอยู่มาความเอ็นดูก็บังเกิดครับราชาแห่งอาณาจักรทองคำได้ตั้งชื่อให้เอลฟ์ตนนี้ว่าธิสเซิลพร้อมกับมอบโอกาสดีๆในชีวิตให้มากมาย ส่วนเหตุผลที่ตั้งชื่อว่าธิสเซิลนะครับ เป็นเพราะว่าเอลฟ์ตนนี้มีสีตาคล้ายกับดอกธิสเซิลนั่นเอง ธิสเซิลก็มีความจงรักภักดีกับราชาคนนี้มากครับ จนกระทั่งวันหนึ่งที่ราชาและราชินีให้กำเนิดลูกชายชื่อว่าเดลเกา เดลเกาคนนี้แหละครับที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทุกอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นจริงๆในมังงะหรืออนิเมะก็มีการนำเสนอฉากการเกิดของเดลเกาด้วยนะครับ เผื่อใครลืมมันเป็นช่วงที่ไลออดบุกเข้าไปขโมยของกินในภาพวาดมีชีวิตนั่นแหละครับ ซึ่งก็เป็นช่วงเดียวกับที่ธิสเซิลพบเจอกับไลออสเป็นครั้งแรกและก็จำฝังใจมาเป็นพันปี แต่ก็เป็นการพบเจอที่ไม่ค่อยน่าประทับใจกันเท่าไหร่นะครับ เดลเกาเติบโตมาพร้อมกับธิสเซิลทั้งสองเปรียบเหมือนพี่น้องที่คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เวลาผ่านไปจนกระทั่งถึงวันที่เดลเกาได้แต่งงาน ในวันนั้นเองครับได้มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นพ่อของเดลเกาหรือก็คือราชาแห่งอาณาจักรทองคำครับถูกขุนนางคนสนิทลอบวางยาจนเสียชีวิต เหตุการณ์ในครั้งนี้สร้างบาดแผลในใจให้เดลเกามหาศาล เขากลายเป็นคนหวาดระแวงและกลัวความตายอย่างถึงที่สุด หลังจากที่เดลเกาขึ้นครองราชย์แทนพ่อของตัวเองนะครับ เขาได้แนะนำให้ธิสเซิลไปเรียนเวทมนต์อย่างจริงจัง หลังจากที่ธิสเซิลเริ่มเรียนเวทมนต์ได้ไม่นานครับ พรสวรรค์ของธิสเซิลก็เด่นชัดขึ้นมาทันทีเดลเกาที่เห็นแบบนั้นก็ไม่รอช้าครับที่จะแต่งตั้งให้ธิสเซิลขึ้นเป็นจอมเวทหลวงประจำอาณาจักรทองคำ ธิสเซิลตั้งใจร่ำเรียนเวทมนต์มากมายเพื่อเอาเวทมนต์เหล่านั้นมาช่วยเดลเกาในการพัฒนาประเทศ แต่เวทมนต์ที่ธิสเซิลตั้งใจเป็นพิเศษนะครับคือเวทบรรพกาล หรือก็คือเวทโบราณนั่นเอง วันเวลาผ่านไปจนกระทั่งเดลเกามีลูกชายที่ชื่อว่าเอโอดิโอ เอโอดิโอเป็นเด็กที่ร่างกายอ่อนแอครับ ไม่ว่าธิสเซิลหรือหมอคนไหนๆจะพยายามรักษายังไง สุดท้ายก็ไม่เป็นผล สิ่งที่พอจะทำได้นะครับก็คือการช่วยพยุงอาการและยื้อชีวิตของเอโอดิโอให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้แค่นั้นเอง นอกจากร่างกายที่อ่อนแอของเอโอดิโอแล้วนะครับ ในตอนนั้นอาณาจักรทองคำยังเจอกับมรสุมหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการถูกลุกลานจากอาณาจักรข้างเคียงแบบไม่หยุดหย่อน ผลผลิตด้านเกษตรก็ไม่ดีจนประชาชนอดอยาก ชาวบ้านและทหารต่างเสียขวัญกำลังใจไปทีละนิดทีละนิด สถานการณ์ที่เจอแบบนี้นะครับ ถ้าจะเรียกว่ายุคมืดก็คงไม่เกินจริงเลยล่ะ เดลเกาที่หมดหนทางนะครับ จึงเอ่ยปากถามธิสเซิลว่านายพอจะมีทางช่วยได้ไหม หายนะมันเริ่มจากตรงนี้แหละครับ ธิสเซิลที่ได้ยินแบบนั้นนะครับ จึงถามเดลเกากลับไปว่านายรู้จักเวทบรรพกาลไหม ขอแวะอธิบายตรงนี้สักนิดนะครับ เวทบรรพกาลเป็นเวทโบราณที่มีพลังอำนาจมหาศาล ในมุมมองของธิสเซิลนะครับ มองว่าเวทบรรพกาลเนี่ยเป็นเวทโบราณที่ใช้ในการก่อสร้างอารยธรรม แต่เวทบรรพกาลเหล่านี้นะครับจะไม่สามารถใช้บนพื้นโลกได้ เนื่องจากบนพื้นโลกเนี่ยมีปริมาณพลังเวทน้อยมาก แต่ทุกอย่างจะง่ายขึ้นครับ หากว่าเวทบรรพกาลถูกใช้ในดันเจียน เพราะดันเจียนเป็นสถานที่ที่มีพลังเวทมากมายจนแทบจะใช้คำว่าไร้ขีดจำกัดได้นั่นเอง จากนั้นนะครับธิสเซิลก็ได้เปิดเผยกับเดลเกาว่าภายใต้ปราสาทของอาณาจักรทองคำนี้มีดันเจียนหลับไหลอยู่ ภายในดันเจียนนี้นะครับธิสเซิลได้ค้นพบว่ามันยังมีของบางอย่างที่ยังไม่ถูกค้นพบ ของที่ว่าคือรูปปั้นสิงโตปีกที่ซ่อนตำราเวทไว้ภายใน ตำราเวทที่ธิสเซิลค้นพบนะครับเป็นตำราเวททรงพลังที่จะมอบความปรารถนาของผู้ถือครองให้เป็นจริง และความปรารถนาที่ธิสเซิลต้องการก็คือ เขาอยากให้ทุกคนในดินแดนแห่งนี้ได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บภัยพิบัติและมรณา และไม่มีวันต้องหิวโหยไปตลอดกาล นับตั้งแต่นั้นธิสเซิลก็ได้รับพลังเวทมหาศาลมาครอบครองครับ ธิสเซิลมีพลังมากพอที่จะควบคุมดันเจียนได้ราวกับเป็นแขนขาของตัวเอง พลังอำนาจของธิสเซิลในดันเจียนถือว่าเหลือล้นครับ เพราะเขาสามารถทำสิ่งต่างๆได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการสร้างชั้นต่างๆ การขยายพื้นที่ การสร้างที่อยู่อาศัย การสร้างมอนสเตอร์ ไปจนถึงการชุบชีวิตคนที่ตายในดันเจียน ธิสเซิลก็สามารถทำได้ทุกอย่างตามใจปรารถนา ธิสเซิลและเดลเกาก็ได้อพยพประชาชนของอาณาจักรทองคำนะครับลงมาอยู่ในดันเจียน ชีวิตความเป็นอยู่ในดันเจียนก็เรียกได้ว่าเป็นไปตามที่ธิสเซิลต้องการเป๊ะๆ คือทุกคนในนี้นะครับจะไม่แก่ไม่หิว ไม่มีความอยากอาหาร ทุกคนสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุขเรื่อยมาจนเวลาล่วงเลยผ่านมากว่า หนึ่งพัน ปี แต่ถึงอย่างนั้นก็มีคำถามตามมาว่าสิ่งที่ทุกคนกำลังเผชิญอยู่ มันจะเรียกว่าความสุขที่แท้จริงได้หรือไม่ อยู่มาวันหนึ่งครับ เดลเกาก็ได้ไปบอกกับธิสเซิลอย่างตรงไปตรงมาว่า มันคงถึงเวลาแล้วที่เขาและชาวเมืองจะต้องขึ้นไปบนพื้นโลก บนพื้นโลกในที่นี้ก็คือนอกดันเจียนนั่นเอง ธิสเซิลที่ได้ยินแบบนั้นนะครับก็ถึงกับค้านหัวชนฝาพร้อมกับตอบกลับเดลเกาว่า ถ้าหากออกไปแล้วก็ชีวิตลูกชายของนายได้จบลงแน่ ยังจำที่บอกว่าลูกชายของเดลเกามีร่างกายที่ไม่แข็งแรงได้ไหมครับ ตั้งแต่ที่ธิสเซิลกลายเป็นเจ้าแห่งดันเจี้ยนครับเขาก็ใช้พลังของดันเจี้ยนทำให้ลูกชายของเดลเกาหายป่วย ดังนั้นหากออกไปนอกดันเจี้ยนแล้วก็ลูกชายของเดลเกาก็จะไม่รอดอย่างแน่นอน ในระหว่างนั้นความชุลมุนก็เกิดขึ้นครับ ทั้งธิสเซิลทั้งเดลเกาและเอโอดิโอต่างมีปากเสียงกันรุนแรง ฝั่งธิสเซิลมองว่าสิ่งที่ตนทำคือการช่วยเหลือเดลเกาช่วยเหลือประชาชนทุกคนในดินแดนแห่งนี้ ให้ปลอดภัยจากอันตรายที่อยู่ด้านนอก แต่ฝั่งของเดลเกากับเอโอดิโอกลับมองว่าที่พวกเขาอยู่ตอนนี้ไม่ต่างจากคุกหรือถูกคำสาปให้อยู่ไปอย่างไร้จุดหมายเลย นับตั้งแต่นั้นมาครับ ธิสเซิลก็เปลี่ยนไปราวกับเป็นคนละคน เขาจัดการทุกคนที่เห็นต่าง และเข้มงวดกับคนที่อยู่ในดันเจี้ยนมากขึ้น เขาจับชาวเมืองทุกคนขังไว้ในส่วนลึกของดันเจี้ยน พร้อมกับร่ายเวทมนต์ทำนองว่า หากใครก็ตามที่หนีออกจากดินแดนแห่งนี้ ร่างกายจะกลายเป็นผุยผง และวิญญาณของคนคนนั้นจะไม่ได้ไปผุดไปเกิด จะต้องวนเวียนอยู่ในดันเจี้ยนแห่งนี้ไปตลอดกาล และที่กล่าวมานะครับก็คือที่มาของฉายาจอมเวทคลั่งที่ธิสเซิลได้รับนั่นเอง ก่อนจากกันในคลิปนี้นะครับ หากใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็สามารถกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ และส่วนใครคิดเห็นยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เช่นกันสำหรับวันนี้ขอตัวก่อน สวัสดีครับ